เฮ้ย ทุกคนเห็นโพสต์นี้ยัง เห็นแชร์เต็มกันโซเชียลเลยนะ หลายเพจด้วย
จะหาวิธีมาสร้างตัวยังไง ทั้งๆ ที่ตอนนี้ทองบาทละ 39,000 ข้าวจานละ 50-60 ก๋วยเตี๋ยวชามละ 55-75 กาแฟชาแก้วละ 40-60 ไอโฟนเครื่องละ 30,000 กว่าบาท น้ำมันขึ้นราคา ค่าไฟขึ้นราคา ค่ารถไฟฟ้าขึ้นราคา แต่เงินเดือนยังอยู่ที่
15,000
และค่าแรง
300 บาทต่อวัน ทุกคนถ้ามีดราม่าทัวร์มาลงกูช่วยกูด้วยนะทุกคนนะ กูหาหลุมหลบตีนแป๊บ คือประเด็นนี้มันก็น่าสนใจนะ ทีนี้ทุกคนก็จะได้พบกับช่วง Jikabe วิเคราะห์สถานการณ์นะครับ สมมุติว่าบทความนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เกิดขึ้นจริงกับคนจริงนะครับ ไม่ใช้ stand-in นะครับ ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับ สมมุติว่าเราไปยุ่งกับโครงสร้างเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำกับค่าครองชีพไม่ได้เลยนะ แบบว่าตรงนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่เนาะ เราเป็นคนธรรมดาเราแก้ไขอะไรไม่ได้ ผมจะเริ่มจากการแก้ไขที่ตัวเองก่อนนะครับ ทำอันที่เราทำได้เลยนะ คือไอโฟนเครื่องละ 30,000 ผมก็จะไม่ใช้นะ ผมก็จะไปใช้ Redmi พวก by Xiaomi นะ เครื่องละประมาณ 7-8 พัน 9,000 หรือแบรนด์อื่นๆ แบรนด์อื่นๆ Oppo หรือว่าแบรนด์ที่ราคาเราเข้าถึงนะ เอาแบบพอใช้พอเนาะ มือสองก็ได้ ราคาเอาที่เราไหวอะ ข้าวจานละ 50-60 ผมก็จะไม่กินข้าวร้านนั้นนะครับ ผมก็จะไปหาซื้อข้าวแกงถุงเอานะครับ หรือไม่ก็ขอข้าววัด ซึ่งจริงๆ ผมเคยขอข้าววัดกินจริงนะ จริง ได้อิ่มบุญสบายใจด้วยในการกวาดลานวัดแลกกับข้าว จริงๆ อันนี้เรื่องจริง ก๋วยเตี๋ยวชามละ 55 ถึง 75 ผมก็จะไปหาร้านที่ราคาไม่แรง ซึ่งปัจจุบันผมก็ยังทำอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวชามที่มันถูกกว่านี้มันก็มี แต่ว่ามันก็ตามสภาพราคานะ ก็ต้องหาดูอะ เชื่อว่ามันต้องมี กาแฟชาแก้วละ 40 ถึง 60 จริงๆ มันก็มีกาแฟที่ราคาถูกกว่านี้ก็มีนะ อย่างเช่นรถพ่วงข้างอะนะ หรือไม่ก็กาแฟกระป๋องนะ เราก็ลดคอสตรงนี้ไปเนาะ น้ำมันขึ้นราคา ไอ้ตรงนี้เราแตะไม่ได้ เราแก้ไขไม่ได้ เราเป็นคนธรรมดา เดี๋ยวคิดก่อน ทำไงดี นึกออกเดี๋ยวมาทำคลิปหน้าแล้วกัน ค่าไฟ ค่าไฟขึ้นราคาก็เหมือนกัน ค่าไฟเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องประหยัดไฟเนาะ ก็เหมือนกับน้ำมันนั่นแหละ เราแก้ไขอะไรมันไม่ได้ เราก็ต้องหาทางประหยัดน้ำมัน ค่ารถไฟฟ้าขึ้นราคา ถ้าค่ารถไฟฟ้าขึ้นราคา ผมไม่ขึ้นแม่งครับ ผมขึ้นรถเมล์ ประหยัดได้ก็ประหยัดไปอะเนาะ แต่เงินเดือนยังอยู่ที่ 15,000 บาท ผมก็จะต้อง up skill ตัวเองเนาะ พัฒนาทั้ง soft skill hard skill ทำให้ตัวเองมีมูลค่า up level ของตัวเราเพื่อไป up เงินเดือนให้มันมากขึ้น หรือทำธุรกิจอย่างอื่น หรือทำหารายได้เสริมมา ซึ่งช่องทางการทำรายได้เสริมมันก็แล้วแต่ skill ความทักษะความสามารถของแต่ละคนว่าจะทำได้มากได้น้อยนะ เป็นผมผมก็จะทำแบบนั้นเนาะ ค่าแรง 300 บาทต่อวัน เราก็ต้องไปดูนะครับว่ามันค่าแรงอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท แต่สมมุติว่ามัน 300 บาทจริงๆนะปัจจุบันนะ แต่ผมก็เห็นคนรอบตัวที่เขาเป็นช่างหรือวิชาชีพที่เป็นทักษะ ที่มีความชำนาญการเฉพาะด้านอ่ะค่าแรงเขาเกิน300แล้วนะ ขนาดบ้านนอกผมนะครับ รับจ้างดำนานะครับวันละ500บางคนยังโอ้โห500ยังคิดหนักเลยเลี้ยงข้าวอีกต่างหาก400 500ต้องมีอ่ะขนาดรับจ้างดำนาลกหญ้านะ300นี่คือจ้างครับไม่ค่อยมีใครไปเอานะมันก็มีนะนานๆทีเจอ300แต่ว่ายากแล้วอ่ะขนาดทำนาที่ต่างจังหวัดนะจ้างทำอ่ะเขายังโอ้โห ยังแบบว่าเรียกเรทที่สูงกว่านี้เลยแต่ถ้าถามว่าจุดประสงค์ของเขา เขาสื่อถึงอะไรผมคิดว่าน่าจะสื่อเรื่องของ ค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ค่าครองชีพมันสูงนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเขาอาจจะ สื่อถึงตรงนั้นแต่ว่าเขาอาจจะ อธิบายออกมาทำให้เราไม่เข้าใจตรงกันหรือมีคนที่เห็นแย้งด้วยนะครับหรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับแย้งเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมเขานะว่าเขาสื่ออะไรเขาอาจจะสื่อว่ายุคปัจจุบันเนี่ยค่าครองชีพมันสูงมากแต่รายได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยยังอยู่เรทประมาณเดิมซึ่งมันไม่สอดคล้องกับ การจะใช้ชีวิตให้อยู่รอดในยุคปัจจุบันนะครับมันคือมันยากนะ ก็เข้าใจนะครับเข้าใจจริงๆนะครับว่าค่าครองชีพมันสูงจริงๆเนาะทุกคนก็อย่าเพิ่งไปด่าเขานะครับเขาก็ แบบว่าเขามีจุดประสงค์ที่จะสะท้อนเรื่องของ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับแล้วก็ค่าครองชีพนะทุกคนก็ใจเย็นๆนะทุกคนนะใจเย็นๆเพราะว่าในยุคปัจจุบันนะครับ คือเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าใครจะ สามารถพัฒนาตัวเองหรือหารายได้ช่องทางอื่นได้ ให้มากกว่าเดิมถ้าเราบอกว่าเอ้ย คนอื่นเขายังอยู่ได้เลยยุครุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลุงเขาค่าแรงต่ำกว่านี้เขายังอยู่กันได้ยุคปัจจุบันนี้บางคนค่าแรงเขาวันละ300เขายังอยู่กันได้เลยเขาก็หาช่องทางเขาอะไรเงี้ย คือคนเรามันไม่เหมือนกันไงพื้นฐานสังคมสถานะทางสังคมการศึกษามันไม่เท่ากันไงโอกาสต่างๆ connection ต่างๆมันก็ต่างกันการจะสร้างตัวเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเท่ากันแน่นอนนะครับคุณลองนึกดูนะครับคนแรงงานที่มาทำแรงงานแบกหามนะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับมาขายแรงงานในตัวเมืองนะครับเทียบกับลูกคนที่มีตังที่เขามีเพียบพร้อมทั้งฐานะทรัพย์สินอำนาจบารมี connection การศึกษาที่ดีนะครับเขาสองคนมาวิ่งแข่งกันในการสร้างตัวนะครับคุณคิดว่าใครจะสร้างตัวได้เร็วกว่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปดูถูกดูแคลนกันนะครับอย่าเพิ่งไปแบบว่าบูลลี่มูลี่กันเนาะอย่าให้ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยมึงกากเองอ่ะก็มึง loser เองก็ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าคนเราต้นทุนทางสังคมมันต่างกันนี่มันคือผลลัพธ์ในการต่อยอดตัวเองมันก็ต่างกันเยอะนะจริงๆเราได้อะไรจากโพสต์นี้นะครับเราได้เห็นมุมมองของคนที่คิดต่างทั้งสองฝ่ายนะครับคนที่เห็นด้วยกับโพสต์นี้กับคนที่ไม่เห็นด้วยว่า คนที่เห็นด้วยเขาก็บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับโพสต์นี้เขาบอกมึงก็เลิกใช้ iPhone สิอะไรประมาณนี้ผมว่าคนที่เห็นด้วยกับคนไม่เห็นด้วยควรหาทางออกร่วมกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ค่าครองชีพมันสูงเกินอัตราเรทที่ควรจะเป็นหรือไม่นะครับแล้วก็เราก็ลองดูว่าทั่วโลกเนี่ยค่าครองชีพเทียบกับ รายได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาอยู่ที่อัตราเท่าไหร่นะครับ เราก็มาเทียบกันว่าแล้วไทยณปัจจุบันเนี่ยควรจะอยู่ที่อัตราเท่าไหร่ เราก็พูดคุยกันนะครับ เพื่อจะได้ผลักดันให้กับสมาชิกวุฒิสภาหรือสสหรือนักการเมืองที่คุณชื่นชอบที่คุณกาให้เขานะ ฝากบทความนี้ไปให้เขาช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็แก้ปัญหาถกกันในสภานะครับ มันถึงจะมีทางออกนะครับ หรือไม่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าไอ้ประเด็นเนี้ย มันต้องมีคนมาให้ความรู้นะครับว่าดราม่าในโซเชียลประเด็นเนี้ยควรทำยังไงดีให้อยู่รอด และถ้ามันไม่อยู่รอดจริงๆ มันจะช่วยกันยังไง มีหนทางชี้เป้ายังไงอะทุกคนชี้แหล่งว่าร้านข้าวที่ถูกๆ อยู่ไหนบ้างแต่ละอำเภอก๋วยเตี๋ยวถูกๆ อยู่ไหนบ้างแต่ละอำเภอ หรือวัยรุ่นยุคนี้จะใช้โทรศัพท์ ถ้า iPhone มันแพงควรไปใช้รุ่นอะไรก็น่าจะมีคนที่มีชื่อเสียง หรือผู้มีอิทธิพลทางโซเชียลหรือมีอิทธิพลทางสังคม ออกมาให้คำแนะนำของ กับเด็กเยาวชนและคนในโซเชียลนะครับ ใครมีข้อคิดเห็นหรือมีข้อมูลอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนเพราะว่าดูท่าทางโพสต์นี้ทัวร์จะลงแน่เลย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมอย่าลืมนะครับ ผมชอบกินกะเพราแล้วก็โอเลี้ยงหนึ่งถุงนะครับ ไปแล้วครับฟิว